วันนี้ อยากกินน้ำ หัวเห็ดเชดแล้ว
เข้ามาหน่อย
ยิ้ม
อุ้ยสวยอ่ะอุ้ยถ่ายรูปให้หน่อยอันนี้ถ่ายรูปให้หน่อย รอบิ๊กพายมาอีกหนึ่งคนนะคะ ถ่ายรูปเดี่ยวให้กูหน่อยได้ไหม เป็นอะไรเสียงเป็นอะไร
หาเพื่อนไม่เจออะค่ะ หาเพื่อนไม่เจอเนาะ ตอนหน้าเซเว่นเนาะ
อุ้ยได้แล้วหนึ่ง
อุ้ย ยิ้มทำไมได้
ฮัลโหลแม่
ร้านขนมจีนนะจ๊ะคุณเพื่อนคุณสนใจกล้องหน่อย
สวยไหมเอง
ทุกคน มาเล่นแมวที่ร้านเพื่อน ใช่ไหมแมวน่ารักมาก
โทรบอกแม่คงก่อน
มีคนงอแง นี่นะคะคือร้านเพื่อนนะคะร้านเพื่อนชื่อว่าอะไรนะแทน
ร้านเพื่อนร้านไหน ชื่อว่าอะไรนะร้าน
ชื่อว่าอะไรนะ
เดอะเตาคัตเตอร์เดอะเตาคัตเตอร์ครับ ชื่ออะไร
เดอะเตาคัตเตอร์
มองผมทำไม
มันเหมือนเมายา มีเด็กงอแง
คิดว่าอะไร
เพื่อความสวย
ไปถ่ายตรงนี้ก็ได้
น่ารักมากเลย มีนก กับมีแมว ว้าว
เอากลุ่มนี้มีกี่คน
นี่หันมา นี่หันมา
อุ้ยสวยเอคือหลังสีดำ
มีคนโดนทิ้ง มีคนโดนทิ้ง มีคนตัดเล็บไม่สนใจเลยเลยนะคะ
ออกไปหน่อยก็ได้
โดนทิ้งอ่ะ
เห็น
ว่าบอกตรงไปนะรู้ว่ามันดังไปแล้ว
ไปหาซื้อของกินไหม
เออน้องหิว
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเลี้ยง สวัสดีค่ะ
ไปแล้วนะคะ
สวัสดีค่ะ ข้ามถนนแต่ข้ามไม่ได้อ่ะ แล้วเพื่อนก็คือถ่ายรูปกันอยู่
สวยมากอ่ะ
กำลังเดินกลับไปบ้านเพื่อนใช่ไหมคะ
แล้วเขาบอกเลยว่า
ป้าคนนี้ค่ะ
เดือดมากนะเดือดมากฝนจะตกแล้ว
ไฟไหม้ค่ะ ไฟไหม้มากแม่
การเดินกลับตลาดที่แบบว่าทรหดมากอะทุกคน
วิ่งมันเหนื่อยมากคือเสียงที่เหนื่อยไม่ใช่อะไรอะ
เหนื่อยแบบ
วิ่งหนีฝนค่ะ
จะอ้วกฝนก็คือฝนจะตกแล้วคือแบบมากับเพื่อนนะคะ3
โอ้ย
คนนะ
ไฟไหม้จ้ะแม่
เดี๋ยวจะไปที่บ้าน
แม่จ๋าไฟไหม้จ้า
โอเค โอ้
ไฟไหม้มากเลยจ้ะแม่
เหนื่อยมากเลย
นี่ได้อันนี้มาด้วย เพื่อนก็ได้หมาล่า ซึ่งเพื่อนบอกว่าเราจะเลี้ยงเราใช่ไหมเออใช่
เลี้ยงใช่ไหมอุ้ย
โอ้ยจะวิ่งทำไม งู เข้าใจไปว่าเขาไม่ชอบแมวอ่ะแล้วยิ่งมาเล่นกับแมวคือแบบ
ชอบมาก
อิ๋ว นั่นคือ
มึงคุยกับใครอะองศา
อะไร
แต่กูได้ยินเสียงเหมือนคนตามจิกกูตลอดเลย
บ้าเหรอ
จริงๆ
แล้วมึงจะมาเดินทำไมกันตรงนี้
คนตักแอร์ด่วน อ้าวเหรอร้านยิ้มอยู่ไหนอะ ไหนบอกร้านเองไม่ไกลไงยิ้มเอาเองเป็นคนโกหกอะ
นี่ฉันจิ๋วที่สุดแล้วใช่ไหมเนี่ย
ซึ่งแบบ แบกทั้งของแบกทั้งกระเป๋าแบกทั้งอะไรขนาดนั้น เหนื่อยมาก เหนื่อย ยิ้มไหนบอกร้านเองไม่ไกลดูคนหน้าคนโกหกนะคะ
ก็มันไม่ไกล เอาก็ถ้าเอง
นั่นแหละ ก็คือแบบว่า ถ้าคืนไหนเนี่ยขี่รถมาเหอะ ใครขี่รถเป็นบ้าง
เรา
มาเหอะมารับเถอะ
เออ
มารับเถอะ
รีบยามรถมาดิ
เหนื่อยมากแม่
จริงอ่ะ
ตอนนี้เหมือนแบบว่า
เฮ้ยลุง
ตื่นไปโรงเรียนไม่ทัน
มึงฟ้าแลบแล้วอย่าเพิ่งเล่นอย่าเพิ่งเล่น
เหมือนแบบว่าตื่นไปโรงเรียนไม่ทันอะตอนเนี้ย
อุ้ยมึงต้องปิดสัญญาณโทรศัพท์เออปิดสัญญาณโทรศัพท์ก่อนเองเดี๋ยวฟ้านี้ฟ้าลง
คือไฟไหม้สุดๆไฟไหม้สุดๆจ้า
หยุดเลย
อุ้ยฝนรินแล้วจ้า ไฟไหม้มากแม่เหมือนอารมณ์ที่แบบว่าแบบ ตื่นไปโรงเรียนไม่ทันหรอแม่ ก็คือแบบว่าหัวกระเจิงกระเจิงหมดเลยจ้า
อย่าเพิ่งเล่นอย่าเพิ่งนะ
บินแล้วเขาบินแล้ว
คือแบกทั้งนี่
โอ้ไม่ไหวแล้ว
แบกทั้งกระเป๋า ถือทั้งโทรศัพท์ my god <laughs> โอ้ยป้า
ไม่ไหวแล้วค่ะ
อยากกินอ่ะ
ไม่ไหวแล้วจะตายแล้วค่ะ
คือตอนนี้ทุกคนทักว่าแบบให้รีบวิ่งเลยฝนรินแล้ว
เออน้องมีแต่คนทักนะตอนนี้
ซึ่ง อีเนี่ยโกหกว่า
มันอยู่ใกล้มึง
ร้านมัน อยู่ใกล้มาก
แค่ว่าจริงๆแล้วเองก็เดินถึงแล้วเนี่ย
คือจริงๆแล้วคือแบบว่า
เออเนี่ยเดี๋ยวก็ถึงแล้ว
เดินไปชั่วโมงอะค่ะ
ไม่ถึ
วิ่งมาคือแบบว่า
ไม่ถึง
ง
โอ้โหแต่เขาเพิ่งมาเคยมาครั้งแรกไหม
พริกไทยอ่ะเขารู้ว่าพริกไทยมันไม่ไกลจากเอง
สงสารหน่อยคนที่เดินมาครั้งแรกอะยังเหนื่อยไม่หายเลยเว้ย
สำหรับเขาด้วย เขารู้สึกว่าเป็นการเดินตลาดที่เหนื่อยมาก
โอ้ยมีตลาดนี้ไม่ใช่มีร้านนี้ด้วยนะจ๊ะเขาไม่ได้สปอนเซอร์
เอาไอองศาไม่ข้ามเหรอ
วิ่งแล้วจ้า
เนี่ยจะถึงแล้ว
โหใกล้มากเลยเนาะยิ้ม ใกล้มากใกล้มาก
ไกล มันไกลหนู
แทนที่จะเดินสบายๆไปตัดต่อคลิป โอ้ my god
อันนี้มึงถ่ายอยู่เหรอ
ไม่อยากกินหม่าล่าไง
เองไปถามแม่เขาเอง ถามแม่เขาว่าอะไร
แม่ค่ะเห็นแทนเดินมาเดี๋ยวนี้ไหมแม่ว่าไม่แล้วทีนี้แม่บอกว่าไปนั่งอยู่ตรงฝั่ง
เหนื่อยมาก
ก็เป็นปลายฝนกับใครก็ไม่รู้เขาก็เลยขับรถผ่านแม่เอง
นี่คือเขาคุยกันอยู่
โทรศัพท์แม่เองแบบ
แล้วคือเขาทิ้งเราไหมให้อยู่คนเดียว
ซัมซุง A12
ยิ้มนิสัยไม่ดีอ่ะ
วันนี้เดี๋ยวสะพายกระเป๋าให้มา
มีเลี้ยงเลยนะ
อุ้ยเพื่อนใจดีอะค่ะ อุ้ยมือบังก็
เอา
นั่น
น่ะน่ะน่ะ
ใจดีอะเนาะ
อุ้ย
ทำโทรศัพท์เอ้ยไม่ใช่ทำกระเป๋าตกอ่ะ
กระเป๋า
คนนิสัยไม่ดีสุดๆเลยอ่ะ ไปสิจ้าฝนลินแล้ว
จะถึงแล้ว คนดีแล้ว
ไปเลย ไหนเนี่ย ไม่ไหวแล้ว ไหนเนี่ย
ใจเย็น
ฝนลิน
ๆเร็วๆ
โอ้ยเหนื่อยตายแล้ว รองเท้ายิ่งกัดเท้าอยู่นะ คือทุกคนทักกันหมดตลาดแล้ว ไหนวะคำว่าใกล้อ่ะ
ก็นี่ไงเนี่ย
คำว่าใกล้อยู่ไหนมีหมาไหม มีหมาไหม
ไม่มี
โอเคดีมาก เราเป็นเพื่อนกันได้นะยิ้ม
บอกเลยว่าโคตรเหนื่อย
ถึงแล้วจะขึ้นไปบ้านเพื่อนกันจ้ะ นี่นะจ๊ะ อุ้ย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  โอ้ยอะไรวะนี่คือข้างล่างบ้านเพื่อนใช่ไหม ใช่ไหม
ไม่ใช่บ้านเขา
อ้าว
มันเป็นที่ทำงานบ้านเขาใหญ่กว่านี้
เออนั่นแหละ แล้วก็ได้ซื้อของมากินอะไรกันเยอะแยะมาก